ยอดพุ่ง
ยอดพุ่งเลย
แล้วก็ดอกไม่แห้ง
ยอดพุ่งแล้วก็ดอกไม่แห้ง
จะติดทุกข้อเลย
ที่สำคัญคือติดลูกดก
ติดลูกทุกข้อเลย
ทุกข้อเลย ยอดใสแล้วก็ลูกติดทุกข้อ
จ้ะ
แล้วดอกเป็นยังไงบ้างครับ ดอก
ดอกก็ใสดีเนี่ยพอนั่นก็เป็นเม็ดออกมาเลยเนี่ย
ดอกใสดี
ลูกมันสวยมันใสอ่ะนี่มันไม่ค่อยร่วงอ่ะมีโน่นเม็ดนี่เม็ดธรรมดาจะพลึบเลยใต้โคนอ่ะดีขึ้นเยอะเลยยอดแมกมาทีแรกเลยใช้50พอมารอบหลังกันใช้30
ทำไมลดลงฮะ
มันหายเหมือนมันหายมันดี
ประทับใจไหมครับอย่างนี้
จะประทับใจมาก
ประทับใจมากโอเคเลย
ถูกใจ
ถูกใจเลยใช่ไหมฮะ
จ้ะ
สวัสดีครับพี่บังออนนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่
สวัสดีจ้ะ จ้ะ อำเภอแสวงหา
อำเภอแสวงหาจังหวัด
จังหวัดอ่างทอง
อ่างทองครับผมอยู่กับพี่บังออน
ค่ะ
พี่บังออนปลูกพุทราตัวนี้ผมมาดูที่สวนของพี่บังออนแล้ว พุทราสวยแล้วก็ลูกดกมากเลยมาถามพี่บังออนว่าใช้อะไรในการดูแลพุทราครับผม
ก็ตอนแรกก็ใช้ยาทั่วไปเนี่ยตอนนั้นมันดอกมันเริ่มร่วงไง
ครับ ก่อนที่จะใช้แมกมากับลาวา
จ้ะ มัน
ดอกมันร่วงเจอปัญหาอะไรบ้างครับ
ดอกมันร่วง ก็เจอปัญหาดอกร่วงแล้วก็ยอดมันจะบิดมันเป็นสีน้ำตาลอ่ะ
อ๋อดอกบิด
ยอดมันไม่พุ่งอ่ะ
ครับยอดไม่พุ่ง
แล้วก็ ดอกมันเป็นมันจะแห้งอ่ะ
ดอกแห้ง แล้วปัญหาเรื่องแมลงเจออะไรบ้างครับ
แมลงก็จะเป็นเพลี้ยไฟไงเราก็ว่า
เจอเพลี้ยไฟ
เพลี้ยไฟ
ครับแล้วหลังจากใช้แมกมาลาวา แล้วก็ผสมยาฆ่าแมลงตัวนี้ดีขึ้นยังไงบ้างครับ
ดีขึ้นเยอะเลยยอดใสแล้วก็ติดทุกข้อเลย
ยอดใสแล้วก็ลูกติดทุกข้อ
จ้ะ
แล้วดอกเป็นยังไงบ้างครับ ดอก
ดอกก็ใสดีเนี่ยพอนั่นก็เป็นเม็ดออกมาเลยเนี่ย
ดอกใสดี ครับ
เนี่ยมันจะเป็น
เป็นเม็ดแล้วก็
มันจะติดอย่างเงี้ยคือติดหมดเลย
ติดทุกข้อเลย
จ้ะติดทุกข้อเลย
ครับ ถือว่าอย่างนี้ถือว่าโอเคไหมฮะ
โอเค ถูกใจ
ถูกใจเลยใช่ไหมฮะ
จ้ะ
พุทรานี่พันธุ์อะไรครับคุณพี่
เป็นพวงทองกับสามรสปลูกปนกัน
พวงทองกับสามรส
จ้ะ
พี่ปลูกมากี่ปีแล้วครับ
ปีที่10แล้วมั้งเนี่ย
ปีที่10ค่อนข้างสวยมาก ถือว่าสวยมากแล้วดูเป็นมืออาชีพมากๆเลยครับผมที่ใช้แมกมาเท่าไหร่
แมกมาทีแรกเลยใช้50
50
ครั้งแรกเลยนะ
ครั้งแรก50
จ้ะพอมารอบหลังกันใช้30
ทำไมลดลงฮะ
มันหายเหมือนมันหายมันดีขึ้นใบสวยแล้วไง
อ๋อเหมือนว่า ฉีดแล้วครั้งแรก50ก็เห็นผล
จ้ะ
ลองลดดูก็ยังเห็นผล
จ้ะไอตัวลาวานี่เราใช้200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เนี่ยยอดพุ่ง
ยอดพุ่งเลย
แล้วก็ดอกไม่แห้งอะ
ยอดพุ่งแล้วก็ดอกไม่แห้ง
จ้ะ
ที่สำคัญคือติดลูกดก
ติดลูกทุกข้อเลย
ทุกข้อเลย โอ้ประทับใจไหมครับอย่างนี้
ก็ประทับใจมาก
ประทับใจมากโอเคเลย